อาเล็กธีรเดชรับโมโหโบว์เมลดาฝืนคำสั่งหมอฉีดยาขึ้นคอนเสิร์ต อาเล็กธีรเดชเปิดใจถึงภาพและคลิปคอยดูแลหวานใจโบว์เมลดาสุศรีที่เจ็บขาจนต้องใส่เฝือกว่าเป็นห่วงเพราะโบฉีดยาขึ้นคอนเสิร์ตทั้งที่เขาเจ็บขามาก โดยได้บอกไว้ว่าโมโหมาก คือน้องเขาไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยๆ เขาขึ้นทีก็เต็มที่ เขาฉีดยาแก้ปวดก่อนขึ้นแสดงคอนเสิร์ตเพื่อให้มันไม่ปวด เราก็เป็นห่วงหมองดเดินทำได้ แต่ก็ต้องทำน้อยๆลง ห้ามวิ่ง ห้ามกระโดด แต่ด้วยความที่ต้องทำ น้องเลยฉีดยาแก้ปวดก่อนขึ้นเวที พอลงเวทีขาก็เจ็บระบม นั่งรถเข็นกลับ เพราะว่าเราไม่ยอมให้เดินแล้ว มันเป็นธรรมดาครับ ถ้าเกิดมีส่วนที่อักเสบของกล้ามเนื้อ พอไปใช้งานต่อเลือดมันก็ไปคั่ง มันบวมขึ้นมา ถ้าเกิดมันไม่ได้อักเสบมากขึ้น แค่ประคบหรือว่าอัลตราซาวด์ลดบวมได้ นี่ยังไปถ่ายละครอยู่เลย แต่ว่าก็ safe ที่สุด ขาไม่ได้เข้าซีนถ่ายละครก็ใส่เฝือกตลอด เรายังไปรับไปส่งไหมไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดงานดึกคุณแม่อาจไม่ไหว อย่างช่วงซ้อมคอนเสิร์ตบางวันเลิกตี 1แม่ก็ไม่ไหว เราก็อาสาไปรับให้ เราก็เตือนเขาแล้วอยากให้ลองคิดดู สมมุติว่าถ้าเราฝืนแบบนี้แล้วอนาคตมันเจ็บยาว มันลำบากกับการใช้ชีวิตนะ มันต้องผ่าตัด เพราะไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ทำเท่าที่ทำได้แล้วก็สนุกกับมันที่สุด แต่อย่าฝืน โดยงานนี้ก็ได้บอกอีกว่าหายเมื่อไหร่ หมอบอกว่าต้องดูอาการครับ เท่าที่คุยกับคุณหมอ เขารอดูอีก 4 อาทิตย์ ถ้าตอนนี้ผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์ ต้องรอดูอีกอาทิตย์ว่าสภาพเป็นอย่างไร ถ้าโอเคก็คงไม่ต้องผ่านั่นเอง เรียกได้ว่าการเป็นห่วงและโมโหสาวโบว์เมลดาในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าความเป็นห่วงทั้งนั้น เพราะหนุ่มอาเล็กธีรเดชนอกจากจะเป็นแฟนอันดับหนึ่งของสาวโบว์เมลดาแล้วยังเป็น FC ของสาวโบว์เมลดาอีกด้วยค่ะ หวานคลั่งรักสุด น้ำตาลขึ้นสูงปรี๊ดเลยทีเดียว ขอขอบคุณโบว์เมลดาและอาเล็กธีรเดช
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ